เอาไปสบายดีให้
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ กินข้าวแล้ว โอ๊ย เป็นหวัด
หมาก็มากินน้ำเผย เอากันแกะ
มากินข้าวลาบหนูเนี่ย พ่อแอร์มาค่ะ เมื่อเช้าเนี่ย เมื่อวานนี่พี่น้อง
บายบายกล้องนะ
สบายดีพี่น้อง มากินกับลาบหนูพี่น้อง
ลาบหนูเลย
บ่าวแพนเป็นคนเฮ็ด
ก็
หนาวแล้ว
อุ๊ย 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 จบก่อน
ไปแม่ใจ
ส้มปลา
เดี๋ยวทุกอย่าง
เอาแม่
เอาไว้กินมื้ออื่นก็บ่นะ
ชิมห่อหนึ่ง
หนาวเด้เฮา เจ้าบ่อัดประตู
มาเถอะ
มาซื้อ แต่ซื้อ แซ่บอยู่ ซุปนี่ค่ะ ส้มแล้ว
ไม่เคยซื้อ
กันได้ซื้อ
ส้มอะไรมา
กินได้
ส้มป่า
ส้มหมูมากินนะ
เขากินแล้วเดี๋ยวจะมา
มาเร็วเดี๋ยวเธอจะเนี่ย
No, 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 no. ผมเติมแล้ว มานั่งที่ไหน
เออ ตัวจะโตแล้วค่ะเป๊ะ
จำได้
No, no, no.
เอามา มาไม่รู้ไหม เอามา มาห้อยไหม
No, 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 no.
หาห่อมา
ออกไปเอาเนี่ยนะ
หาห่อซาว
ไม่รู้ไหม
ซื้อได้
อ่ะ no, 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 no.
มาต้นแม่มัน
โอ้ย หลานนะแม่
แม่ให้สอง
เนาะ นั่ง นั่งลงเลย
มันบ่ส่งค่ะ
คือกินแล้วใช่ไหม
มาเลยพี่น้อง ลาบหนูนะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายนะ
ข้าวแลงกันเลยพี่น้อง
ผักสลัด
ขึ้นมาค่ะ เยอะค่ะ จากกล่อง
เนี่ยเดี๋ยว
เล่นน้ำเด้อ เล่นน้ำเด้อ
นัวเลย
เปียก เปียก
เปียกไปละ
เยอะขนาดแล้วพี่น้อง
อาบน้ำเลย
แซ่บบ่ สุขใจครับพ่อ สุขใจ
หยอกอ่ะ มันหยอก
บนตัวลงโทษไว้
เอาละ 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 เอาละ
อยากบอกมันอาบน้ำเลยนะ
ที่ตัวเอากระป๋องแพ็คของงานมาไว้ให้ครัวในห้องน้ำมันนะ
อยู่มาเข้ามาเลยโทษครับของเรายัง
ใส่ไปเอาประตูเลยนะคะ เอาเข้าเลย
เอาเข้า
ข้างหน้า
อาบน้ำแล้วมันคือบ่หนาว
กุญแจวางรถมา
พอแล้ว
ไปสามารถแอมโมเพชรจงเพชรนะ
กินหน่อยแดงๆค่ะให้เพิ่น
เฮ็ดแล้ว โน่โน่โน่
แล่นไป
มา มา อยากฮักละ
เอาไม่ใช่จำนวน
พี่บื้นบื้นไปละไป ไปบอกพี่บื้นบื้นอ่ะไป
เอาได้
ปูเป้จับกล้องนะพี่น้องขาง่ายแล้ว
เป้ลูกเว้ย
ชิ้นเลย
เบิ่ง เอาแล้ว
เอา เบิ้งเบิ้ง ฮะ อีกละ โอ้ยใบอิ่มเข้ามาเนี่ย
จับหน้าที่แหละ
พุทธาพุทธา
ไปไว้
เอายางกวบไว้คืออีพ่ออยู่นะอีพ่ออีแม่ได้เนี่ย
แล้ว
ไป อยู่ในมักใจผู้
แน่
เอายางกวบไว้แล้วเลี้ยวได้นี่
เอามา เอาไปหมดแล้ว
บ่พูด
แห้งพูดแทน
เอาเอา
ทำให้พ่อเห็นทำคือ
คือ คนมันจะว่าไม่บ่ได้
เคย เบิ่งหน่อยเคยนะ
สองไปเลย ไม่ได้ไม่ได้
หัวบ่นะ
ก็คือ
ลุงสอน
ข้าว โอ้หาจุดจบแล้ว
กินข้าวกินข้าวลาบหนู
กินกับเพียง
ลาบหนูวะ
ก็คือมากินข้าว
สัตว์ป่าบ่ได้
หนูหนู
แม่อันนี้ก็เอามากางเบิ่งกินข้าวเลย
ถ่ายคลิปเลย
กินแล้วบ่เจ้าค่ะ
อ้าว
ยังไม่กิน
ไปอีกแล้ว
โอ้
มามา
คือเดี๋ยวก็อีพี่สั่ง แทน อี
เดี๋ยวปวดนะ
เป้จอบขวดพี่น้องจับกอง ต้องได้มาเผากองผู้หนึ่งพี่น้อง
บับที่ตัวกระทามกันก็กันมาเพีย
พักกินข้าวอิ่มก่อน
ป้าถามคนเข้ามาพูด
ถามแบบเลย
เขาจะมาเพียง
เอิ้นกินข้าว
จะอยู่นี่เขาจะมาเพียงเอา
มามาบ้า
ไม่ง่ายเพิ่นมาพี่น้อง
เจ้ากินบ่ตับมา
สัตว์ป่าแล้วอย่างนี้
แค่ละ
เอ้าจอบป่วน
ลาบหนู
แค่มาแช่กันหนูแล้วพี่ชาย
ข้าวแรงพี่น้อง
นั่นคือว่าปวด
เดี๋ยวตัวให้กินได้ไหมครับ
มันเอามาคอย
สนมุนแน่กะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง หักโซโลมอนนะปูเป้เจ้าป่วนนี่แหละพี่น้องบ่ได้โซโลมอนอันแนวอื่นหรอก
เฮ็ดเลยโต
เราเออ
อ่ะโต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 สุขสารสุขสารปูเป้สุขสาร
แตกนะ
แต่กระแทะอ่ะเฮือง จอมป่วนพี่น้องโอ้ยข้าบ่เผากองแล้วแล้วแหละ
เบิดแล้วบ่เนี่ย
เห็นแต่จอก
พอแล้วมา
แบ่งไว้แล้ว
เรื่องแล้ว กินไปเนี่ย
แต่มีเวียกแต่ว่าก็พ่อโตเลยเดี๋ยวแต่จะมาแม่ที่โตไปช่วยลุ่มนี่ก็ให้หนูมากิน
เอาไว้ตัวนี้
ใกล้เจาะ
อะไร เราบ่เห็นนะ มันวุ่นวายบ่เนี่ย
ก้อยหนึ่ง
ปูจ้าปูจ้าอยู่จักว่าเพิ่นปูเป้
เอา
ไปข้าวลูก
โอ้แซ่บอ่ะ
จันน้องจันลูก จัน
เบิดแล้ว
เบิ่งว่า ความดื้อของเพิ่นพี่น้อง <laughs> เฮ้อเพิ่นเฮ็ดเพชรเบิ่งพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเพชรใส่อาเพิ่นนะเพิ่น
กัดใบเพชร
<laughs> เฮ็ดเพชร เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพชรกับอาเพิ่นเห็นอาเพิ่นฮือฮาฮือฮาอยู่พี่น้อง จอมป่วนนาน
แม่เอาไปแน่แม่ เอาไปแน่ ตัวน้อยๆเนี่ยเอาไปแน่
<laughs> ตัวน้อยๆเอ้ยมา
น้อยอันนี้ ตัวใหญ่อันนี้
เป๊จอมป่วนโอ้ย ข้าวเมา
น้อยอันนี้
เจ็บหลังได้พี่น้องบ้านนี้ยกไม้เว้นเนี่ย ปวดก็
มาก้อยหนู
ลำ
เอาพี่น้อง กินโต้ขั้นรายการนิดนึงพี่น้องกินนี่ ปูเป้เพิ่นป่วนพวกพี่น้อง
กินโตบ่ได้ได้มันสิตอดปากตูนหมด
ปูเป้ป่วนหลายก็เลยหยุดก่อน
เปลี่ยนกันออกเปลี่ยนกันเข้านะ
บ่าวแพงอิ่มมาเด้อพี่น้องเด้อ
เข้ากำลังแซ่บนี่กระป่วน กิจการในทางนะบ่ายบุกิน
มันหวาน
ลาบหนู
สลัดนี่ เขาว่ามันหวาน
กรอบ มาแล้วพี่น้อง
เบิดระเบิดสาวมาสลี
นั่ง
เอ้ย
ลูกคือเอาให้บ่ให้
นก
จะข้ามกันแล้วพี่น้อง กำลังแซ่บ เพชรบริการของเพชรบ่าวแพนมาซ่อนเพชรใส่พี่น้องเพชรขนาด เคี้ยวก่อน คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุ๊กไห่เด้อ บ่าวแพนพาเพลินมาจีบบ่าวแอพี่น้อง
ท็อปถิ่นสวรรค์ บ่าวไทยสวรรค์เนี่ยจ้า บ๊ายบาย